สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นแล้วก็น่าสนใจเราจะหยิบยกเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับและในคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของ aespa นะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่ตอนนี้เนี่ยถือได้ว่ามีกระแสแล้วก็มาแรงมากๆนะครับจากทางฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปของเกาหลีไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีคนติดตามแล้วก็มีสื่อเนี่ยคอยให้พื้นที่อยู่เสมอเลยนะครับสำหรับ aespa ก็ถือได้ว่าเป็นวง rookie ที่เดบิวต์มาได้ประมาณ1ปีนะครับแล้วก็มีเพลงดังๆเนี่ยปล่อยออกมาหลายเพลงติดต่อกันเลยนะครับตั้งแต่เดบิวต์นั่นก็คือเพลง Black Mamba นะครับแล้วก็สานต่อความปังนะครับด้วยเพลงรีเมคนะครับที่ทาง SM เนี่ยได้มีการจัดขึ้นมาเป็นเพลงพิเศษนะครับนั่นก็คือเพลง Forever นั่นเองนะครับที่ออกมานั่งร้องในลูกแก้วสวยๆสไตล์ของ SM นะครับโชว์พลังเสียงของ aespa กันไปทั้ง4สาวเลยต่อมานะครับก็ได้มีการคัมแบ็กอีกครั้งนะครับด้วยซิงเกิลที่มีชื่อว่า Next Level นะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยตอนออกมาครั้งแรกเนี่ยหลายๆคนนะครับก็ยังบอกว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็ฟังยากนะครับเหมือนนำเพลงหลายๆเพลงเนี่ยมาตัดต่อรวมกันคล้ายๆเพลงของรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่าง Girls' Generation กับเพลง I Got a Boy นะครับแต่เมื่อเพลงนี้นะครับถูกปล่อยออกมาได้ไม่นานกระแสของเพลงนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะไต่ชาร์ตขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้นะครับเพลง Next Level เนี่ยถือได้ว่ากลายเป็นเพลงเมกะฮิตทั่วเกาหลีเลยนะครับไม่ว่าจะไอดอลศิลปินดาราคนไหนเนี่ยก็ออกมาเต้น Next Level กันทั้งวงการเลยส่งผลให้ aespa นะครับกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ทำลายสถิติไปหลายสถิติเลยนะครับและเพลงนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ยืนระยะชาร์ตได้ยาวนานมากๆนะครับส่งผลให้ aespa เนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่มียอดดิจิตอลในเกาหลีเนี่ยแข็งแกร่งมากๆแล้วก็หลังจากที่ได้มีการปล่อยเพลงนี้ออกมานะครับตอนนี้ aespa ก็ได้มีการคัมแบ็กอีกครั้งกับอัลบั้มแรกนะครับเป็นมินิอัลบั้มที่มีชื่อว่า Savage นะครับและเมื่อปล่อยเพลง title อย่างเพลง Savage ออกมานะครับตอนนี้เนี่ยกระแสของ aespa ก็ยิ่งพุ่งแรงขึ้นไปอีกครับไม่ว่าจะเป็นกระแสดิจิตอลหรือรวมไปถึงอัลบั้มเนี่ย aespa ทำออกมาได้ดีมากๆจนตอนนี้ถือได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่แข็งแกร่งมากๆอีกหนึ่งวงของเกาหลีเลยนะครับหลังจากที่ aespa นะครับเริ่มมีกระแสขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเหล่าแฟนคลับรวมไปถึงเหล่าแฟนเพลงต่างๆที่ติดตาม aespa อยู่นะครับก็มีการพูดคุยกันได้มีการตั้งคำถามขึ้นมาแล้วก็เกิดมีการถกประเด็นกันเกี่ยวกับเพลงชาติของ aespa นะครับที่หลายๆคนเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ตั้งคำถามว่าสรุปแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยคิดว่าเพลงไหนนะครับเป็นเพลงชาติของ aespa ซึ่งตอนนี้นะครับเพลงที่ aespa ปล่อยมาจริงๆจังๆจะมีอยู่3เพลงที่เป็นเพลง title นะครับนั่นก็คือ Black Mamba Next Level แล้วก็ Savage นะครับหลายๆคนนะครับก็ออกมาพูดว่าสำหรับเพลงชาติของ aespa นะครับก็คงจะเป็น Next Level นะครับเพลงตำนานที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้จัก aespa แล้วก็ยังเป็นเพลงเมกะฮิตทั่วเกาหลีนะครับทำให้ aespa เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะครับและเพลงนี้นะครับก็ยังถือได้ว่าเป็นเพลงที่ดังมากๆจนช่วงหนึ่งนะครับทางเกาหลีเนี่ยได้มีการประกาศออกมาว่าในขณะที่เด็กๆนะครับกำลังทำการสอบในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยขอความกรุณางดเปิดเพลง Next Level นะครับเพราะมันจะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่มีสมาธิในการสอบเพราะท่อน I'm on the next level เนี่ยมันจะหลอนหู มากๆเลยนะครับจนทำให้หลายๆคนที่ฟังเนี่ยเสียสมาธิแล้วกลับมาจดจ่อกับเนื้อเพลงอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยังมีแฟนคลับบางกลุ่มนะครับก็ได้มีการบอกว่าเพลง black mamba หรือว่างูดำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ถือได้ว่าอาจจะเป็นเพลงชาติประจำวงของ aespa เลยก็ได้เพราะว่าเป็นเพลงที่เปิดตัวของ aespa และทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้จัก aespa เป็นเพลงที่ทำให้ aespa เนี่ยเกิดเป็นจุดสนใจนะครับเกี่ยวกับเพลง black mamba เพราะว่าเนื้อเพลงที่ค่อนข้างเบียวและก็เป็นเนื้อเพลงเรื่องราวคล้ายๆกับการเล่าเรื่องเล่านิทานนะครับก็อาจจะทำให้เป็นเพลงที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มาโฟกัสกับวงมาติดตามวงนี้ได้นะครับคอมเมนต์อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ยังยกความดีความชอบให้กับเพลงครั้งล่าสุดที่เพิ่ง comeback ไปนั่นก็คือ Savage นั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ในกระแสของเพลง Savage เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะดังนะครับแล้วก็ยังคงติดชาร์ตยืนระยะชาร์ตได้ยาวนานอยู่เช่นเคยนะครับตั้งแต่วันที่ปล่อยเพลงมาจนถึงตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในชาร์ตใหญ่ๆของเกาหลีหลายๆชาร์ตเลยนะครับแฟนคลับก็ต่างพูดกันว่าเพลงนี้เนี่ยถือได้ว่าอาจจะเป็นเพลงชาติประจำวงของ aespa ได้อีกเพลงหนึ่งเลยนะครับเนื่องจากกระแสของเพลง costume ต่างๆรวมไปถึง MV นะครับค่อนข้างจะมีสเกลที่ใหญ่แล้วก็ดีมากๆถือได้ว่าเพลงนี้เนี่ยถ้าได้เป็นเพลงชาติของ aespa ก็ไม่น่าอายเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ aespa เนี่ยเพิ่งจะเริ่มเดบิวต์ได้ไม่นานมีเพลง title ออกมาแค่3เพลงนะครับหลายๆคนก็ยังบอกว่าอาจจะยังไม่สามารถเลือกเพลงชาติของวงได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอนาคตของ aespa ก็ยังคงอีกไกลนะครับแต่จากที่เราได้เห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์มานะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะยกให้ next level นะครับเพราะว่าถือได้ว่าเป็นเพลงที่ดังมากๆจริงๆนะครับและก็ยังคงเมกะฮิตไปทั่วเกาหลีรวมไปถึงทางฝั่งอินเตอร์นะครับแฟนคลับหลายๆคนก็เอาออกมาเต้นแล้วก็เล่นกันใน TikTok เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ I'm on the next level ของ aespa นะครับแฟนคลับของ aespa ก็ยังคงยก next level เนี่ยให้ถือได้ว่าเป็นเพลงที่เกือบจะเป็นเพลงชาติของ aespa แล้วนะครับทุกคนรอแค่ว่าวันใดวันหนึ่งจะมีเพลงที่ดังกว่านี้ไหมหรือว่าเป็นเพลงที่กระแสตอบรับดีกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับก็มารอติดตามกันสำหรับการ comeback ต่อๆไปของ aespa นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ aespa หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ใครที่คิดว่าเพลงไหนเหมาะจะเป็นเพลงชาติของ aespa ที่สุดในตอนนี้นะครับก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสำหรับเราเองนะครับเราก็คงยกให้ next level นะครับเป็นเพลงชาติของ aespa ในตอนนี้นะครับเพราะว่าถือได้ว่าเป็นเพลงที่มีกระแสโด่งดังมากๆจริงๆนะครับยังไงก็อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันนะครับทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้OMK Podcast ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเวลาเรานำเรื่องราวเรื่องใหม่มาเล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ